ธูปเทียนบูชาเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะฮะ ท่านก็นำเฉพาะแผ่นทอง พร้อมกับพวงมาลัยนำเข้าไปในโบสถ์นะครับ มีพิธีหลวงพ่อก็จะคอยแนะนำชี้แจงกับท่านอยู่ตลอดเวลา ท่านขึ้นทางด้านซ้ายนะครับท่านผู้ผู้มีเกียรติครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มตั้งแถวยาวอีกแล้ว ขึ้นซ้ายลงขวานะครับอย่าขึ้นสวนขึ้นไป ขึ้นขวาแล้วก็จะไปลงตรงกลาง ก็จะลงไม่ได้นะครับอันนี้ขอฝากไว้ด้วยเพราะว่า ทุกๆวันก็จะมีเพราะ ก็ต่างคนต่างรีบแหละนะอยากจะขึ้นไปปิดทองนะแต่พอขึ้นไปแล้วมันก็ไม่สะดวกสิ นะจะไปแออัดจะไปอัดกันตรงกลางลงก็ลงไม่ได้ ขอฝากให้เป็นระเบียบนะครับขึ้นซ้ายลงขวานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอฝากไว้ฮะไม่แน่ใจว่าจะได้ยินหรือเปล่า นะขึ้นไปแล้วท่านทยอยนะที่อยู่ตรงบันไดตรงนี้ท่านจะต้องหยุดนะหากท่านมาตั้งซ้ายมือ นะซ้ายมือของหลวงพ่ออ่ะจะมองอ้อมมาแล้วท่านท่านแง้กลับมานิดนึงเลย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 ขึ้นมาหน่อยอย่าอย่าให้อยู่ตรง ตรงหัวมุมตรงนั้น นะท่านจะให้คนข้างหลังขึ้นมาอีกสักหน่อยก็ได้ท่านขึ้นมาปิดทองกัน นะขอฝากนะครับท่านจะได้เร็วนะเพราะช่วงนี้คนเยอะมากเลยนะครับขอฝากไว้นะครับ
แล้วมันบอกมันจะดูนี่ไง